ประกาศ ช่อง Ma Doo Gun ไม่ใช่ร้านจำหน่ายอาวุธปืน กระสุน หรืออุปกรณ์แต่งปืน เราแค่นำปืนมารีวิวให้ท่านได้รับชม เพื่อให้ทราบรายละเอียดของปืนรุ่นนั้นๆในฐานะผู้ใช้งาน และปืนที่นำมารีวิวให้ชมทุกกระบอก เป็นปืนที่มีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เราไม่สนับสนุนให้ใครใช้ปืนเถื่อน เนื่องจากเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีโทษถึงจำคุก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพและสร้างสรรค์
คำเตือน จงพึงระลึกไว้เสมอว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนบรรจุอยู่ ก่อนทำอะไรกับมันจะต้องเคลียร์ปืน ปลดกระสุนออกให้เรียบร้อย ซึ่งทางเราได้ทำการเคลียร์ปืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนการถ่ายทำ ท่านไม่ต้องกังวลว่าปืนจะลั่น และกระสุนทะลุจอไปถูกท่าน ขอให้ท่านรับชมด้วยความเพลิดเพลินและสบายใจ
สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนครับ ในคลิปนี้ก็มีปืนยาวลูกซองสวยๆงามๆมารีวิวให้ชมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ huglu รุ่น renova ใช้กระสุนขนาด 12 12 gauge หรือบ้านเราก็เรียกกันว่าเบอร์ 12 นะครับ ตัวนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์มาจากร้านปืนแห่งหนึ่งนะครับในกรุงเทพมหานครที่วังบุรพาเนี่ยแหละนะครับ จริงๆ ปืนยี่ห้อ huglu ก่อนหน้านี้ก็รีวิวไว้แล้วหลายรุ่นหลายกระบอกนะครับ คลิปแรกเนี่ยก็น่าจะเป็น huglu XR7 XR7 Plus นะครับที่เป็นปืนลูกซอง semi-auto ทรง AR15 นะครับ ตัวนั้นก็จะรูปทรงโหดๆดุๆหน่อยนะครับ แล้วตัวต่อมาก็น่าจะเป็น huglu Atrox ที่เป็น pump action แล้วก็มา huglu Veyron ที่เพิ่งจะรีวิวไปเมื่อไม่นานมานี้ หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับตัว renova ที่ถืออยู่ตัวนี้แหละครับตัว Veyron นะ แต่มันต่างกันตรงระบบนะครับ เพราะว่า ไอ้ renova ตัวนี้มันเป็นระบบ Inertia System นะครับ ระบบเดียวกับปืนเบเนลีเลยนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของปืนนะครับ ผมอยากให้ดูอุปกรณ์ของแถมที่มาในกล่องนะฮะ อย่างแรกเลยก็คือตัวกล่องเป็นกล่องพลาสติกสีดำนะฮะเป็นพลาสติกแข็งข้างในบุโฟม ด้านหน้ากล่องก็จะมีโลโก้ huglu นะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์นะครับที่เขาแถมมาไว้แปะหน้ารถเรียกแขก <laughs> แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือเนี่ยเป็นอะไรที่ควรอ่านศึกษานะ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนโช้คได้นะครับ เขาแถมมาให้ 5 ตัวจากโรงงานเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 5 ครบเลย เพราะฉะนั้นก็สามารถยิงลูกกระสุนได้หลากหลายนะครับ ลูกโดดลูกปลายสามารถยิงได้หมด แต่ถ้าเกิดจะยิงลูกโดดแนะนำให้ใส่โช้คเบอร์ 5 นะครับ ก็คือกว้างที่สุด แล้วก็จะมีตัวชิม พานท้าย ก็คือตัวปรับองศานะครับ ซึ่งมันใส่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นบางๆ มีให้หลายเบอร์หลายขนาดนะครับ ท่านก็ลองถอดเปลี่ยนดู เผื่อว่ามันจะเข้ากับสรีระของท่านมากกว่าตัวที่เขาใส่มานะครับ แล้วก็จะมีตัวเสริมส้นพานท้ายนะครับ เขาให้มาทั้งหมด 3 ตัวรวมกับตัวที่ใส่ จะมีหนา มีบาง แล้วก็ มีหนามากนะครับ อย่างที่ใส่อยู่เนี่ยก็จะเป็นขนาดกลางๆ เป็นเบอร์กลางนะฮะ ถ้าเกิดท่านอยากได้นุ่มๆมากๆเนี่ย แล้วก็ทำให้ช่วงพานท้ายยาวขึ้นก็อาจจะใส่เบอร์หนาสุดนะครับ หรือถ้าเกิดรู้สึกว่าพานท้ายมันยาวเกินไป ท่านก็อาจจะ ใส่ตัวบางนะครับ มันก็จะสั้นลงมานิดหนึ่งนะครับ ก็พอสมควรนะ ของแถมก็มีประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดของตัวปืนกันนะครับ ปืนกระบอกนี้ความยาวลำกล้องอยู่ที่ 24 นิ้วนะครับ ลำกล้องก็ทำมาจากเหล็กกล้า แล้วก็รมดำเป็นสีดำด้านนะครับ ใช้กรรมวิธีทำผิวที่เรียกว่า anodize ตัว receiver ก็เช่นกันนะครับ รมดำ anodize เหมือนกันเป็นสีดำด้านทั้งกระบอกครับ แต่ว่า receiver เนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ 7075T6 ก็เกรดเดียวกับที่ผลิตเครื่องบินนะครับ ผลิตอากาศยาน ก็ค่อนข้างมีความแข็งแรงนะครับ ที่ตัวลำกล้องนะฮะด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีหลังสะพานนะ ก็ช่วยเป็นแนวเหนี่ยวนำสายตาเวลาเล็งศูนย์หน้านะครับ หลังสะพานก็จะช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนด้วย แล้วก็ทำให้ลำกล้องมีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับ ดูที่ศูนย์หน้านะครับ ที่เขาติดอยู่บริเวณปลายลำกล้องเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นแท่งรวมแสงสีแดงเป็น fiber optic นะครับทำให้มองเห็นศูนย์ได้ชัดนะครับในเวลากลางวันหรือที่ที่มีแสงมากๆนะครับ เวลายกขึ้นมาประทับบ่าเล็งไปที่เป้าหมายเนี่ยรู้สึกว่ามันเล็งง่ายจับเป้าได้เร็วนะครับ มองเห็นจุดสีแดงเด่นชัดเลย แล้วตัวนี้ที่มันเตะตาผมมากนะสะดุดตาผมมากเนี่ยก็เป็นเรื่องของไม้นะครับ <laughs> ลวดลายไม้มันสวยมาก ตัวพานท้ายตัวกระโจมหน้านะครับทำมาจากไม้วอลนัทนะครับ ลายไม้สวยจริงๆครับ ให้ดูใกล้ๆนะตากล้องมาใกล้ๆครับ เนี่ย ลวดลายมันสวยมากกระบอกเนี่ย สวยจริงๆ แล้วก็แกะลาย checker กันลื่นมาเต็มพื้นที่เลยนะครับ อย่างกระโจมหน้าเนี่ยจับแล้วก็ถนัดกระชับมือดีมากไม่ลื่นเลย ที่บริเวณคอด้ามตรงพานท้ายก็เช่นกัน แกะมาทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นลายค่อนข้างละเอียด งานเขาประณีตมาก huglu เนี่ยเป็นตุรกีก็จริง แต่เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างพรีเมียมนะในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ จากที่สัมผัสมาเนี่ย งานพรีเมียมจริงๆเขาใส่ใจรายละเอียดในการผลิตนะฮะ ก็เคยบอกไว้แล้วนะครับในคลิปที่รีวิวปืนแฝดซ้อน CZ อ่ะ CZ ไอ้ Woodcock Deluxe นะตัวนั้นเป็นตัวแกะลายนะ แล้วก็ตีแบรนด์ CZ แต่จริงๆแล้วก็ทำที่โรงงาน huglu นะครับ ขนาด CZ แบรนด์ดังระดับโลก ยังไปจ้างให้ huglu ผลิตปืนให้ ท่านก็คิดดูแล้วกันนะครับ ว่าฝีมือเขาขนาดไหนนะฮะ ให้ดูที่ตัวกระโหลกหรือตัว receiver นะครับ ที่ฝั่งด้านขวาก็จะมีโลโก้ huglu นะครับ เป็นรูปนกอินทรีสองหัว แล้วก็มีเส้นสายสีขาว แล้วก็บอกชื่อรุ่น renova นะครับ ที่ตัวลูกเลื่อนตัวโบเนี่ยก็จะมีการยิงเลเซอร์เป็นโลโก้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ชุบเป็นสีเงิน การชุบโครมบริเวณลูกเลื่อนเนี่ยมันก็จะป้องกันการกัดกร่อน แล้วก็ทำให้ตัวลูกเลื่อนมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่รองรับการระเบิดของกระสุนนะครับ ก็จะต้องมีการป้องกันเป็นพิเศษนะครับ ตัวคันรั้งลูกเลื่อนก็ทำมาค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จับถนัดมือพอสมควรนะครับ ด้านหน้าก็จะมีการเซาะร่องกันลื่นไว้ด้วยนะครับ ทำมาค่อนข้างดีเลยล่ะ ดูที่ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตัวกระโหลก ก็ปล่อยมาเกลี้ยงๆมีแค่ลายเส้นสีขาวแค่นั้นเองนะครับ ดูที่ด้านบนนะครับ ตัวกระโหลกเนี่ยก็จะมีซ้อร่องเป็นหลังถนนเพื่อเป็นแนวเวลาเล็งศูนย์นะครับ แล้วก็จะมีการเซาะร่องไว้สำหรับยึดติด scope นะครับเผื่อท่านใดอยากจะติด scope ดูที่ตัวกระโหลกเนี่ยเท่าที่ดูเขามีการปาดนะครับ ปาดเหลี่ยมมุมต่างๆนะฮะ ดูแล้วมันก็โฉบเฉี่ยวนะ ให้ความรู้สึกโฉบเฉี่ยวดู modern ดูทันสมัย จะไม่กลมทื่อๆเหมือนปืนรุ่นเก่าๆสมัยก่อนนะ ตัวนี้จะออกเหลี่ยมๆ กล่องไกทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีดำ ในส่วนของตัวไกปืนทำมาจากเหล็ก แล้วก็ชุบให้เป็นสีเงินนะครับ น้ำหนักไกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 ปอนด์ ไม่เบาแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนักนะครับ ก็เหมาะต่อการใช้งานนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะมีปุ่ม safe ห้ามไกด้วยนะครับ ก็มีลักษณะเป็น cross bolt ที่อยู่ด้านหน้ากล่องไกนะครับ ก็เหมือนปืนลูกซองยี่ห้ออื่นๆ แล้วตัวนี้ก็จะมีระบบเรียกลูกนะครับ เหมือนปืนเบเนลีเลยนะฮะ ก็ต้องกดปุ่มเรียกลูกเวลาบรรจุกระสุนนัดแรกนะครับ แต่นัดต่อๆไปท่านก็ไม่ต้องกดแล้ว เพราะว่าการเหนี่ยวไกยิงเนี่ยมันก็จะเป็นการเรียกลูกให้อัตโนมัตินะครับ ว่าง่ายๆตัวนี้ระบบเหมือนเบเนลี M2 เลยนะครับ ระบบ Inertia System เหมือนกัน แล้วก็มีระบบเรียกลูกเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่มปลด ลูกเลื่อนนะครับ ไม่มีกระสุนมันก็จะค้างนะฮะ ถ้าเราต้องการจะปลด เราก็กดนะครับ สังเกตตัวลูกเลื่อนนะฮะ เหมือน inertia เลย ก็คือเป็นลักษณะของการล็อกแล้วก็หมุนนะครับ หมุน คือ inertia เลยล่ะนะฮะ บริเวณช่องบรรจุกระสุนเนี่ยนะครับ ลิ้นก็จะมีสีเงินแบบนี้นะฮะ แล้วก็บริเวณขอบช่องบรรจุเนี่ยเขาปาดลบเหลี่ยมมุมมาค่อนข้างดีนะครับ ไม่รู้สึกว่ามันสากบาดนิ้วบาดมือ เวลายัดกระสุนเข้าในหลอดก็บรรจุได้สบายนะครับ สะดวกสบาย ปืนกระบอกนี้สามารถบรรจุกระสุนในหลอดได้ทั้งหมด 4 นัด ในรังเพลิง 1 นัด รวมเป็น 5 นัดนะครับ พูดถึงมิติปืนนะครับ ความยาวโดยตลอดเนี่ยตั้งแต่พานท้ายจนถึงปลายกระบอกนะครับ 115 เซนติเมตร น้ำหนักปืนเปล่า 2.9 กิโลกรัม แต่ถ้าเกิดบรรจุกระสุนเต็ม 4+1 นะครับ ก็จะหนักอยู่ที่ประมาณ3 กิโลกรัมพอดีนะฮะ ก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับ ไม่หนักเลย ถือว่าเบากำลังดีนะครับสะพายเข้าป่าหรือเฝ้าบ้านก็ใช้ได้ดีนะ มีความคล่องตัวสูง แล้วดูรูปทรงมันเนี่ยก็ดูโฉบเฉี่ยวนะ มันดูพรีเมียมอะ <laughs> ในความรู้สึกส่วนตัวคือมันสวย สวยมากนะครับ อยากให้ท่านลองไปจับไปสัมผัสตัวจริงนะ ท่านเห็นลายไม้แล้วท่านน่าจะรู้สึกเหมือนผมอะ มันเตะตาเลยล่ะ ราคาก็ไม่แพงนะ มีทั้งปืนสวัสดิการแล้วก็ปืนหน้าร้านสำหรับประชาชนทั่วไปนะครับ ราคาหน้าร้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 49,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนสวัสดิการก็ถูกลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ อยู่ที่ประมาณ 29,500 บาท เป็นสวัสดิการกรมการปกครองนะฮะถ้าเกิดท่านใดมีสิทธิ์ซื้อสวัสดิการเนี่ยแนะนำเลยนะครับราคานี้ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากแล้วก็ได้ระบบเดียวกับ Benelli M2 เลยถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ลองไปเดินดูนะครับที่วังบุรพามีตัวแทนจำหน่ายอยู่คราวนี้เดี๋ยวให้อาจารย์เบียร์ทดสอบยิงผมมอบหน้าที่นี้ให้กับอาจารย์เบียร์นะเพราะว่าผมยิงไม่ได้นะครับปวดฟัน ไม่สามารถที่จะเอาหน้าไปแนบชิดกับพานท้ายได้นะมันอยู่เป็นข้างที่ปวดฟันพอดีนะครับก็เลยให้อาจารย์เบียร์รับหน้าที่แทน แต่ก่อนที่จะยิงให้อาจารย์เบียร์สาธิต คุณสมบัติมันอีกประการหนึ่งที่ซ่อนอยู่นะครับ
ครับ
เริ่มเลยครับ
ก็มันจะเป็นระบบ ปลด
ปลด
กระสุนเคลียร์ปืน
ครับ
เอาเคลียร์กระสุนออกจากหลอดนะครับ
ครับ
มันจะอยู่ในปุ่มเดียวกับตัวปุ่มปลดลูกเลื่อนแหละ
ใช่ครับแต่สังเกตดูนะว่ามันมี2ปุ่ม
ตัวนี้ถ้าเกิดว่า เราปลด
ด้านหน้าด้านหลัง
ลูกเลื่อนเราก็กดด้านหน้านะครับกระสุนก็จะเข้าไปในหลอดนี่กระสุนเข้าไปในหลอดแล้วกระสุนเข้าไปในรังเพลิงแล้วนะ
ครับ
อันนี้เรายัดกระสุนเข้าไปในหลอดนะครับตอนเราเคลียร์ปืนเราก็ เคลียร์กระสุนออกมานะครับส่วนกระสุนในหลอดเนี่ย เราก็ไม่ต้องดึงเข้ารังเพลิงให้อันตรายนะครับเราก็ ดึง ลูกเลื่อนค้างไว้แล้วก็ก
ด้านท้ายมันก็จะไหลออกมาจากหลอดหมดเลย
ดด้านหลังตรงนี้
สังเกตดูนะครับเนี่ยออกมาหมดแล้วแล้วก็เนี่ยปุ่มเนี้ยดูมองผิวเผินเนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นปุ่มเดียวกับตัวปลดลูกเลื่อน
ใช่
แต่สังเกตว่ามันมีปุ่มเล็กด้านหลังปุ่มใหญ่ด้านหน้านะครับ อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์เบียร์ทดสอบยิงดูกลุ่มแล้วกันนะฮะ4ระยะ10เมตร15เมตร20เมตรแล้วก็25เมตรนะครับ ใช้กระสุนของอะไร
ของซาร่านะครับเป็น IPSC
เป็นลูก IPSC อ่ะยี่ห้อซาร่านะครับ
เป็น
เป็นลูก buckshot 9 เมตร
บัคช็อต
choke ที่ใช้ตอนนี้เป็นเบอร์1นะครับเป็น full choke เพื่อที่จะบีบกลุ่มกระสุนให้แคบที่สุดเพื่อท่านจะได้เห็นกลุ่มที่ ชัดเจนนะครับ แคบที่สุดของปืนกระบอกนี้ มันจะทำได้แคบแค่ไหนอาจารย์เบียร์พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ10 เมตรกระจุกตัวดีมาก โอ้ โอเคยิงหมดนะครับปืนเคลียร์เนาะยัดไป4นะครับ
เคลียร์ครับ
โอเคไปดูเป้าครับ
10 เมตร
โอ้มีเข้า X ไปนัดหนึ่ง
กลุ่มว่าประมาณกำปั้นเอง
ประมาณ4นิ้วเท่านั้นเองกระสุนกระจุกตัวดีมากนะครับ
ครับ
ใหญ่ๆนั่นคือหมอน กลมประมาณ4นิ้วอ่ะไปดู15
5 เมตรก็ยังอยู่ใน
เมตร ประมาณ6นิ้ว
ไม่หลุดวงกลมเลย
ใช่
กลุ่มดีมากนะ
กลุ่มดีกลุ่มดีประมาณ6นิ้วไปดู20 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ตรงนี้หลายนัดอยู่ประมาณ8นิ้วนะฮะกลุ่มดีมาก
ใช้ได้เลย นะใช้ได้เลย
ดู25เมตรครับ9เมตรอยู่ในคนหมดไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9อยู่ครบหมด
เข้าซอกแขนไปนัดหนึ่ง ประมาณ1ฟุตอะ
กลุ่ม
กลุ่มแคบใช้ได้ครับ
ถือว่ากลุ่มดี
แล้วก็ยิงไม่มีติดขัดเลยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวคราวนี้ดูอาจารย์เบียร์ยิงรัวนะครับ โดยคราวนี้จะใช้กระสุนหลากหลายยี่ห้อนะเพื่อดูระบบการทำงานนะ
ลูกผสมเลย
อย่างแรกเลย3นัดเนี่ยเป็น Bullet Master นะครับเป็นลูกไทยส่วนอันนี้เป็นซาก้านะอันนี้น่าจะเป็นลูกปลายนะครับส่วนอันนี้เบาสุดเซเลอร์เบลลอตนะฮะก็เป็นลูกปลายเหมือนกัน ลูก birdshot อ่ะเดี๋ยว ไม่ นัดแรกเอา Bullet ก่อน3นัดแรกเป็น Bullet แล้วก็เซเลอร์เบลลอตไว้สุดท้ายก็ต้องยัดเข้าไปก่อนยัดเซเลอร์เบลลอตก่อน ตามด้วยซาก้ารองสุดท้าย3นัดแรกเนี่ย ที่บรรจุเข้าไปก็จะเป็นของ Bullet Master Buckshot 9 เมตร ดูที่จะติดตัวไหนยังไง
พร้อมแล้วนะครับ
เริ่มครับ ปรากฏว่าไม่ติดสักยี่ห้อนะ <laughs> เราคืออย่างนี้เรามีความคิดว่าเซเลอร์เบลลอตเนี่ยมันน่าจะติด
มันน่าจะติดใช่
เพราะมันเป็นลูกเบา
มันเบามากเบาแบบรู้สึกเลยนะตอนที่ยิงเนี่ย
ใช่ คือมันผ่านเซเลอร์เบลลอตได้มันก็ไม่ต้องห่วงแล้วอ่ะ
ตัวเนี้ย ผมชอบเป็นตัวโก่งไกมันมากเลยนะตัวชุดตลับไกมันเป็นอลูมิเนียม
ชอบยังไงครับ อ๋อใช่มันแข็งแรงทนทาน
ครับ
เบเนลียังเป็นพลาสติกเลย ใช่ไหม
ตัวนี้มันทำเป็นอลูมิเนียม นะ
มันไม่เปื่อยยุ่ยไง
ใช้ได้นะ ไม่กักไม่กัก
ถือว่างานดีนะตัวนี้
ครับ
ครั้นจะไม่ยิงเลยมันก็กระไรอยู่นะครับเพราะว่าช่องนี้เป็นช่องผมนะฮะไม่ใช่ช่องอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์จะมาฉายเดี่ยวจะมา one man ช่องนี้ไม่ได้นะครับ ผมจะขอลองยิงสักหน่อยแล้วกันแต่ว่าจะเป็นการยิงเพื่อให้รู้ feeling แรงถีบนะฮะไม่ได้ยิงหวังผลเพราะว่าจะยิงโดยที่ไม่เอาหน้าไปแนบกับพานท้ายเพราะว่าถ้าหน้าแนบเนี่ยมันจะสะเทือนปวดฟันนะครับ ก็จะลองยิงสัก4นัดนะกระสุนเหลือแค่นี้ กระสุนแรงด้วย
แล้วคว้ามานั่นแหละรู้ไหมนั่นว่ากระสุนอะไรเนี่ย
กระสุนแรงด้วยรูปปลอกทองเหลืองดิ อันนี้เป็น buckshot นะเป็นยี่ห้ออะไรนะของตุรกีอ่ะขาวๆรูปหมาป่า YAF ยาวัสคาร่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ประมาณนั้นละอ่านยากมาก
ใช่มันของตุรกีแต่
แต่ตัวเนี้ยกระสุนตัวเนี้ยแรงแรงมากนะฮะ
แรงนัดละ100เนี่ย
ผมยังไม่หยิบมาเลยเมื่อ คว้าแต่ bullet
อาจารย์เบียร์คว้าแต่ลูกเบามา กระสุนลูกซองผมมีเยอะมากเพราะว่าทดสอบปืนลูกซองบ่อยนะมีลูกเบายันลูกแรง เดี๋ยวลองยิงดูเหลืออยู่4นัดเนี่ย4นัดนี่ก็400แล้วนะ ลองดู โอเค จะยิงแบบไม่ประทับไหล่นะครับ เพราะว่าปวดฟัน ไม่ใช่สิ จะยิงแบบประทับไหล่แต่ไม่เอาหน้าแนบ อ้าว เฮ้ยมันก็รับได้นะ
ผ่านฉลุย ดูแรงถีบแล้วไม่เท่าไหร่
แต่ถ้าเกิดเอาหน้าแนบนะฉันว่าฉันปวดฟัน ก็ทำงานเรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะ โอ้ยนี่ลูกแรงไม่ต้องพูดถึงหรอกเซเลบอลลอตมันก็ยัง ยิงได้สบายเนาะ
ใช่
ก็ต้องขอขอบพระคุณทางร้านนะครับที่นำมาให้รีวิวมาทดสอบยิงเพื่อเป็นความรู้เป็นวิทยาทานให้กับผู้ชมผู้ติดตาม ได้ใช้ข้อมูลในการเลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ถ้าท่านใดอยากทราบว่าร้านไหนเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ inbox มาสอบถามหลังไมค์นะฮะเดี๋ยวจะแนะนำให้ สำหรับการรีวิวเจ้า HUGLU RENOVA ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ